นี่ค่ะทุกคนเราจะมาตัดกระเจี๊ยบกันนะคะ อันนี้ขึ้นเองนะคะ นี่ ดูฝักใหญ่มาก นี่ค่ะ ฝักใหญ่ๆแบบนี้ไม่แก่นะคะ นี่ทุกคนมาดูสิคะนี่ อุ้ยฝักเยอะมาก กระเจี๊ยบจ้า อุ๊ย <laughs> ตกนะคะฝักโน้น หุยอ่อนๆเลยนะคะ ไม่แก่นะคะ ฝักเขาใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ นี่ถ้ากินดิบๆต้องฝักเล็กๆ อุ๊ย <laughs> ตกข้างล่างนะคะ โอ้ย ถ้ากินดิบๆต้องฝักเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ดูสิคะ กระเจี๊ยบอ่อนๆจ้า มีบุ้งด้วยนะคะเนี่ย ตกหมดเลย มีบุ้งด้วยนะคะ ลองไว้แบบนี้เลยนะคะ โอ้ยงามๆเลยจ้า นี่ค่ะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ ได้ไหมคะ นี่ทุกคน นี่ค่ะ กระเจี๊ยบสดๆจากต้นเลยนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ